เรื่อง ไอโก้ โดย จัตวาลักษณ์ ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นไอโก้ คือวันที่เขาได้นอนโดยมีผ้าคลุมตลอดร่างอยู่ท้ายรถกระบะของมูลนิธิร่วมกตัญญู ไม่มีใครแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในคืนที่ผ่านมา ทุกคนรับรู้เพียงแต่ว่า ไอโก้หายตัวไปในกลางดึกของคืนวันเสาร์ แล้วมีคนมาพบศพของเขาในตอนเช้ามืดของวันอาทิตย์ ไอโก้นอนเสียชีวิต พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ อยู่ตรงปากทางแยก ซอยเปลี่ยวที่มีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงหน้า ทิดกล้าเป็นญาติคนหนึ่งของครอบครัวภรรยาผม อาชีพเป็นคนขับรถสิบล้อ ทำงานอยู่กับบ่อดิน แกรู้จักกับไอ้โก้เป็นอย่างดี แกเพิ่งจะซื้อมือถือเครื่องใหม่มาเครื่องหนึ่งในวันเสาร์ วันเดียวกันกับที่ไอ้โก้หายตัวไปจากบ้าน แกสาบานว่าในขณะที่แกกำลังชาร์จไฟเข้าเครื่องแบตเตอรี่ของมือถือเครื่องใหม่ ซึ่งต้องใช้เวลาชาร์จไฟต่อเนื่องกันนานกว่าสิบชั่วโมงนั้น แกไม่ได้เปิดเครื่องเอาไว้ ดังนั้นเมื่อมือถือส่งเสียงร้องเรียกขึ้นในคืนที่ไอโก้เพิ่งตายลงนั้น แกจึงไม่สามารถทำอะไรได้ดีไปกว่า นอนห่มผ้าคลุมโปงอยู่ตลอดทั้งคืน ทุกคนสรุปเป็นเสียงเดียวกันว่านั่นคือความขี้เล่นของไอโก้ แต่ตอนนั้นผมได้แต่แอบหัวเราะด้วยความไม่เชื่ออยู่คนเดียว ไอโก้นั้นเป็นพี่ชายของหลานสะใภ้ของผม นิสัยส่วนตัวเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีและขี้เล่น ชอบอำคนนู้นคนนี้อยู่เสมอ มีฝีมือในการขับรถและซ่อมเครื่องยนต์อย่างหาตัวจับได้ยาก กิจการบ่อดินและรถสิบล้อของครอบครัวภรรยาของผม เคยได้เรียกใช้งานไอโก้อยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถสิบล้อ รถแทรกเตอร์ ไอโก้ซ่อมได้หมด และขับรถมาส่งถึงบ่อดินเกือบทุกครั้ง เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่า ไอโก้ที่ผมเขียนถึงอยู่นี้มีแขนข้างเดียว ไอโก้เสียแขนไปข้างหนึ่งให้กับอุบัติเหตุในวันที่เขาขับรถด้วยความเมาและคึกคะนอง แต่แม้ว่าจะเหลือแขนอยู่เพียงข้างเดียว ก็ไม่ได้ทำให้ความสามารถในการซ่อมและขับรถยนต์ของไอโก้ตกต่ำลงไปแต่อย่างใด แต่ความตกต่ำในชีวิตของไอโก้นั้น ถ้าหากจะมีก็คงเกิดขึ้นมาจากยาบ้า ไอโก้ติดยาบ้าจนถอนตัวไม่ขึ้น ในความเห็นของทุกคนนั้น หากไม่ใช่เพราะยาบ้าแล้ว ชีวิตของไอโก้ก็คงจะดีกว่าที่เป็นอยู่มากนัก ไม่มีลางร้ายอะไรเลยสำหรับการจากไปของไอ้โก้ มันยังคงทำงานอย่างปกติในวันเสาร์ ขับรถที่เพิ่งซ่อมเสร็จไปส่งที่บ่อดิน พร้อมกับหยอกเย้าไอ้ฉัน คนงานขับรถตักดินที่คบหาเป็นเพื่อนกัน ไม่มีใครรู้ว่าไอ้โก้ออกจากบ้านไปในคืนนั้นเวลาใด แต่ทุกคนคาดเดาเหมือนกันหมดว่าไอ้โก้คงแอบยายออกไปจากบ้าน ไปหายาบ้ามาเสพ และไอ้โก้ก็คงจะขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ชีพกลับบ้านมาด้วยอาการเมายา ก่อนที่จะพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทาง เมื่อแม่ค้าขายของในตลาด เดินทางออกจากบ้านในตอนเช้ามืดของวันอาทิตย์ แล้วพบกับร่างของชายแขนเดียวนอนตายอยู่ริมถนน ชื่อของไอ้โก้จึงเป็นชื่อแรกที่ถูกนึกถึง ตอนที่ข่าวแจ้งไปถึงบ้านนั้น ยายของไอ้โก้ไม่ได้นอนมาตลอดทั้งคืนอยู่แล้ว ด้วยความเป็นห่วงที่หลานชายหายตัวไป พี่ปลาเป็นพี่เขยของผมซึ่งร่วมกับภรรยาทำธุรกิจบ่อดินอยู่ แน่นอนว่าย่อมรู้จักกับไอ้โก้เป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนเองดังขึ้นมาในคืนของวันถัดมา พร้อมกับมีข้อความปรากฏขึ้นบนหน้าจอของเครื่องว่า ทำไมไม่ปิดมือถือ แกจึงทำอะไรได้ไม่ดีไปกว่าที่ทิดกล้าทำ นั่นคือพารูปร่างที่มีน้ำหนักเกือบ เก้าสิบ กิโลกรัมของแก กระโดดเข้าซุกตัวอยู่ระหว่างลูกๆของแก แล้วคลุมโปงตลอดทั้งคืน มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่น่าแปลกใจอีกเช่นกัน ที่คืนเดียวกันนั้น ไอ้ฉันจะถูกกระตุกขาระหว่างนอนเฝ้ารถตักดินอยู่ที่บ่อดิน เมื่อมันลืมตาขึ้นมา ภาพรางๆของคนที่กระตุกขาของมันยังคงส่งยิ้มอยู่ที่ปลายเท้า แต่ที่สำคัญก็คือ คนคนนั้นมีแขนเพียงข้างเดียวเท่านั้น ไอ้ฉันตัดสินใจทิ้งหน้าที่เฝ้าบ่อดินในคืนนั้นทันที ถึงตอนนี้ผมเริ่มเชื่อแล้วว่า ไอ้โก้นั้นมีนิสัยขี้เล่นจริงๆ เมื่อครบวันตายวันที่สาม หลานชายของผมก็ต้องผวา ที่เห็นภรรยาตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับเดินงัวเงียออกไปเปิดประตูบ้าน คำตอบที่ได้รับกลับมาจากภรรยาของตนก็คือ พี่โก้มาเรียกให้เปิดประตู จะขอเข้ามาดูทีวี เมื่อหลานชายของผมเตือนสติว่า ไอ้โก้นั้นตายไปแล้ว เท่านั้นแหละ ต่างคนต่างหายง่วง รีบปิดประตูลงกลอน แล้วกระโดดไปกอดกันกลมอยู่บนที่นอนตามเดิม เมื่อครบกำหนดเจ็ดวัน หลังการตายของไอ้โก้ ยายของไอ้โก้ก็นิมนต์พระไปทำพิธีเรียกวิญญาณของไอ้โก้ ให้ออกจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุ เพื่อที่ว่าวิญญาณจะได้หลุดพ้น และได้ไปผุดไปเกิด ไม่กลายมาเป็นสัมภเวสีอีกต่อไป ในคืนวันนั้นผมได้พาภรรยาไปนอนค้างอยู่ที่บ้านแม่ยายที่จังหวัดปทุมธานี อันเป็นที่มาของเรื่องไอโก้นี้ทั้งหมด ตอนนั้นเวลาประมาณสามทุ่มเศษแล้ว ที่สุนัขเริ่มหอนกันเกลียวส่งเสียงรับกันมาเป็นทอดๆ ตั้งแต่ปากทางเข้ามาจนถึงตัวบ้านหลังใหญ่ หลานชายคนหนึ่งของผมโวยวายขึ้นมาว่า เห็นใครเดินออกมาจากห้องพระ ตรงไปยังห้องครัวหน้าบ้าน ภรรยาของผมรีบพูดปราม พร้อมกับบอกว่า คงเป็นพี่สาวของเธอ ซึ่งเป็นน้าของพวกเด็กๆ เดินออกมาไปเข้าห้องน้ำ ส่วนผมได้แต่ฝืนยิ้ม เพราะเราต่างรู้ว่าไม่ใช่ และผมเองก็มองเห็นไม่ต่างจากที่หลานชายของผมมองเห็น ผีเรือนประจำบ้านคงรีบร้อนออกไปต้อนรับอะไรสักอย่าง ที่เพิ่งเดินทางมาเยือนทางหลังบ้าน จนกระทั่งไม่ทันระวังตัว และทำให้ถูกพบเห็นได้จากคนถึงสองคนพร้อมๆกัน และเมื่อสอบถามพี่สาวของแฟนของผม ในเช้าของวันรุ่งขึ้น ก็ได้รับคำตอบยืนยันว่า เธอไม่ได้ออกมาจากห้องนอนเลย ตลอดคืนที่ผ่านมา ไอโก้คงจะมาลาทุกๆคนเป็นครั้งสุดท้าย เพราะหลังจากคืนนั้นก็ไม่มีใครได้ข่าวไอโก้ไปหยอกล้อใครเล่นอีกเลย กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิง